ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี สี่ คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรก แอสตันวิลล่าพบกับอาร์เซนอลเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ปืนใหญ่เตรียมบุกสิงห์ผงาด เปิดศึกบนโพเดียม วัดคมฝีมือเอเมรี่ปะทะทีมเก่า แอสตันวิลล่าเตรียมเปิดสนามวิลล่าพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอล โดยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรง พวกเขาทำผลงานยอดเยี่ยมตลอด หก นัดหลังสุดทุกรายการ เก็บผลการแข่งขันในเชิงบวกได้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันรั้งอันดับ สาม ของตารางคะแนน และหากเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้จะขยับขึ้นไปรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงทันที อย่างไรก็ตามเกมนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญ เพราะคู่แข่งคือทีมจ่าฝูงที่กำลังอยู่ในฟอร์มพีค อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้ายังคงครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานอันร้อนแรง เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อศูนย์ เดอะกันเนอร์สกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ ระบบทีมลงตัว และแนวรุกมีประสิทธิภาพสูง แม้เกมเยือนวิลล่าพาร์คจะเป็นงานยาก แต่เป้าหมายเดียวของพวกเขาคือ สาม คะแนน จุดเด่นของเจ้าบ้านยังคงอยู่ที่แนวรุก โดยเฉพาะออลลี่ วอตกินส์ที่เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้อย่างเต็มที่ หลังระเบิดฟอร์มยิง สอง ประตูใส่ไบรตันในนัดที่ผ่านมา ถือเป็นการปลดล็อกหลังเผชิญช่วงฟอร์มฝืดมาพักใหญ่ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม แอสตันวิลล่าจะไม่มีไทโรนมิกส์ที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ส่วนรอสบัคลีย์ต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง อาร์เซนอลจะขาดไคฮาเวส กาเบรียลมากาเนส และเลอันโดรโทสซาที่ยังบาดเจ็บ ขณะที่วิลเลียมซาลิบา เดแคลนไรซ์ และคริสเตียนมอสเกรายังมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกาย ต้องลุ้นความพร้อมจนถึงนาทีสุดท้าย ดูแล้วเกมนี้แอสตันวิลล่าได้เปรียบเสียงเชียร์ในบ้าน และความมั่นใจจากผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่อง ขณะที่อาร์เซนอลมีคุณภาพทีม ประสบการณ์และความเฉียบคมในเกมใหญ่ที่เหนือกว่า รูปเกมมีแนวโน้มเปิดแลกกันสนุก และน่าจะลงเอยด้วยการแชร์แต้ม ที่เด็ดฟันธงแอสตันวิลล่า คู่ต่อมาแมนซิตี้พบกับซันเดอร์แลนด์เวลาสี่ทุ่ม เรือใบสีฟ้าเตรียมรับมือแมวดำ หวังย้ำแค้นทำลายสถิติแพ้ สามร้อย นัดของคู่แข่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมซันเดอร์แลนด์ โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเพิ่งผ่านพ้นเกมสุดมัน ด้วยการบุกเฉือนฟูแล่ม ห้าต่อสี่ ในเกมลีกนั้นล่าสุด เป็นเกมที่เต็มไปด้วยความดุเดือด เปิดแลกกันแบบไม่มีกัก และสุดท้ายเป็นเรือใบสีฟ้าที่เฉียบคมกว่า คว้า สาม คะแนนสำคัญมาได้ พวกเขาหวังจะเก็บชัยชนะต่อเนื่องเพื่อไล่จี้ตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนน ฝั่งผู้มาเยือนซันเดอร์แลนด์เพิ่งสร้างผลงานยอดเยี่ยมด้วยการเปิดบ้านเสมอแชมป์เก่าลิเวอร์พูล หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้และความแข็งแกร่งในการรับมือกับทีมระดับท็อป พวกเขาสามารถงัดฟอร์มที่ดีออกมาได้หลายครั้งยามเจอกับทีมใหญ่ และแม้การบุกมาเยือนเอติฮัดจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัส แต่แมวดำก็พร้อมสู้เต็มที่เพื่อหวังมีแต้มกลับออกไป ไฮไลท์สำคัญของฝั่งเจ้าถิ่นยังคงอยู่ที่แนวรุกโดยเฉพาะฟิลโฟเดนแนวรุกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปี ที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงสุดขีด หลังยิงเบิ้ลติดต่อกัน สอง นัดในพรีเมียร์ลีก ล่าสุดฤดูกาลนี้เขาซัดไปแล้ว ห้า ประตู พร้อมทำอีก หนึ่ง แอสซิสต์จาก สิบสอง นัด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ซิตี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานมาเตโอโควาซิชที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ขณะที่รอดรีมีแนวโน้มจะพลาดลงสนามเนื่องจากสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ ซันเดอร์แลนด์จะไม่มีอาจิโบลาอาเลเซ่และฮาบิบเดียร่าที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนเลโอเฮลเดต้องรอเช็คความฟิต ดูแล้วเกมนี้แม้ซันเดอร์แลนด์จะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ได้ไม่เปลี่ยนรอง แต่การบุกมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงที่เจ้าถิ่นกำลังมั่นใจสุดขีด ยังคงเป็นภารกิจที่ยากมาก ด้วยคุณภาพนักเตะ ความเลิกของขุมกำลัง และระบบการเล่นที่ลงตัวทำให้เรือใบสีฟ้าดูเหนือกว่าในหลายมิติ อย่างไรก็ตามทีมเยือนน่าจะมาเน้นเกมรับที่รัดกุมและรอสวนกลับเป็นหลัก โอกาสแพ้ขาดจึงมีน้อย ที่เด็ดฟันธงซันเดอร์แลนด์ คู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ คู่ต่อมาบอร์นมัธพบกับเชลซีเวลาสี่ทุ่ม สิงห์บลูบุกรังเดอะเชอรี่ส์วัดกึ๋นมาเลสกาหลังพ่ายพลิกล็อกหวังดึงพอลเมอร์คืนตัวจริง บอร์นมัธเตรียมเปิดสนามวิทาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซี โดยเจ้าบ้านบอร์นมัธฟอร์มล่าสุดของบอร์นมัธน่าเป็นห่วงอย่างมาก หลังแพ้ติดต่อกันมา สอง นัดในลีก นัดแรกพวกเขาอุตส่าห์นำซันเดอร์แลนด์ไปก่อนถึง สอง ประตู แต่กลับโดนยิงแซงจนแพ้อย่างเจ็บปวด ก่อนจะบุกไปพ่ายให้เอเวอร์ตันต่ออีกนัด ความมั่นใจของทีมลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทางด้านเชลซีเองก็เพิ่งสะดุดมาเช่นกัน หลังพลาดท่าแพ้ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดหนึ่งต่อสาม ซึ่งเป็นผลงานที่น่าผิดหวังอย่างมาก ส่งผลให้พวกเขาพลาดโอกาสเก็บ สาม คะแนนสำคัญ อย่างไรก็ตามด้วยสถิติที่เหนือกว่าบอร์นมัธอย่างชัดเจนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สิงห์บลูยังคงถูกยกให้เป็นทีมที่มีภาษีดีกว่า และมุ่งมั่นจะกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมนี้ ความหวังในเกมรุกของเจ้าบ้านบอร์นมัธยังคงฝากไปที่อองตวนเซเมนโย แนวรุกสารพัดประโยชน์ที่เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ช่วงหลังฟอร์มจะ drop ลงไปบ้าง แต่เขายังคงมีส่วนร่วมกับประตูถึง เก้า ครั้งในการลงสนาม สิบสาม นัดในลีก ด้านเชลซีตัวอันตรายในแนวรุกยังคงเป็นเปโดเนโต ปีกทีมชาติโปรตุเกส ที่เป็นคนยิงประตูเดียวให้ทีมในเกมที่แพ้ลีดส์ เขาจะรับบทเป็นแกนหลักในเกมรุกฝั่งขวา ซึ่งฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้ว สี่ ประตูจากการเล่นในพรีเมียร์ลีก สิบสาม นัด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม บอร์นมัธจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนกันนอน โดก และไรอันคริสตี้ ที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนเลวิสคุกติดโทษแบน ไม่สามารถลงสนามได้ ดูแล้วเกมนี้บอร์นมัธได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน แต่ฟอร์มโดยรวมยังเป็นรองอย่างชัดเจน ขณะที่เชลซีแม้จะเพิ่งแพ้มา แต่ศักยภาพผู้เล่นและประสบการณ์ในเกมใหญ่ยังเหนือกว่า แม้เกมนี้จะสูสีและเต็มไปด้วยความกดดันของทั้งสองฝั่ง แต่ยังเชื่อว่าเชลซีมีดีพอบุกมาเก็บชัยชนะออกไปได้อีกครั้ง ที่เด็ดฟันธงเชลซี มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันครับลีดส์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลเวลาตีสามหงแดงบุกรังยูงทอง หวังต่อยอดไร้แพ้ สาม เกมติด หลังฟาเคอร์เพิ่งจะทอนบัลลังก์เชลซีคาบ้าน ลีดส์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามแอลแลนด์โรต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูล โดยเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด หลังโชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปอย่างขาดลอยในเกมลีกนัดที่ผ่านมา นับเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้ และช่วยให้ทีมเก็บ สาม คะแนนสำคัญได้อย่างยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามการต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลในเกมถัดไป ถือเป็นบททดสอบที่ยากกว่าเดิมหลายเท่า หากหวังจะต่อยอดชัยชนะให้เป็นสถิติชนะต่อเนื่อง ทางด้านลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกกลับทำผลงานได้น่าผิดหวังในเกมล่าสุด หลังทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งถือเป็นฟอร์มที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าที่ควร ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต หงแดงยังต้องเร่งเรียกจังหวะเกมและความเฉียบคมกลับมาให้เร็วที่สุด โดยเกมนี้ต้องออกมาเยือนทำให้พวกเขาจะตกอยู่ใต้แรงกดดันจากเสียงเชียร์ของเจ้าถิ่น สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ลีดส์จะหมดสิทธิ์ใช้งานชอนลองสตาวที่มีอาการบาดเจ็บ ไม่สามารถช่วยทีมได้ในเกมนี้ ลิเวอร์พูลจะไม่มีเจเรมี่ฟริมปอง สเตฟานไบเจติช โจวานนี่ เลโอนีและคอนเนอร์แบรดลีย์ที่ยังมีอาการบาดเจ็บทั้งหมด ดูแล้วเกมนี้ลีดส์ได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และความมั่นใจจากชัยชนะนัดล่าสุด ขณะที่ลิเวอร์พูลแม้ฟอร์มจะยังไม่สม่ำเสมอ แต่ด้วยคุณภาพผู้เล่น ประสบการณ์และศักยภาพโดยรวม ยังถือว่าเหนือกว่าพอสมควร แม้เจ้าถิ่นจะกำลังมั่นใจ แต่ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะอาศัยความเฉียบคมในจังหวะสำคัญ บุกมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้ง ที่เด็ดฟันธงลิเวอร์พูล และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบ ชื่นใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ